ชมพู่ อารยาจัดงานลอยกระทงให้ทายาทแสนล้าน คงคอนเซปต์วุ่นวายทุกปี วุ่นวายวื้อวือแต่น่ารักมากทุกปีสำหรับงานกระทงของบ้านสาวชมพู่ อารยา ที่ปีนี้นอกจากสองแฝดน้องสายฟ้าน้องพายุแล้ว ยังมีสมาชิกใหม่อย่างน้องเกลมาเพิ่มดีกรีความน่ารักขึ้นอีก ที่สำคัญน้องเกือบจะกินกระทงก่อนได้ลอยซะแล้ว ส่วนท่านเจ้าคุณทั้งสองหน่อก็แย่งกันลอยกระทงใหญ่เป็นที่สนุกสนาน ซึ่งแม่ชมได้โพสต์คลิปความวุ่นวายพร้อมแคปชั่นเรียกเสียงฮาว่าลงใหม่ งานลอยกระทงปีนี้ ท่านเจ้าคุณไม่ได้พักเลยเจ้าค่ะ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวขวัญใจชาวโซเชียลเลยจริงๆทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์มากมายเช่น ตอนนี้พี่สายคือพี่คนโตแบบสมบูรณ์ โตสุดละ พี่ยุผอมลง น้องสาวสวยขึ้นทุกวัน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้องเกลน่ารักมาก เป็นเด็กอารมณ์ดีสุดๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าท่านขุนทั้งสองกับแม่หญิงน่ารักมากค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่ชายประกบแบบนี้หนู strong แน่นอนเลยค่ะ น้องเกลคนสวย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักทั้งทีมเลยจ้า พี่สายฟ้า พี่ยุ น้องมิเกล ขอขอบคุณข้อมูลจาก lastnewroom.info ขอบคุณค่ะ